มา อ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะที่จะมาเล่น แบบมองตากันใครยิ้มก่อนคนนั้น
หัวเราะ
คนนั้นใครหัวเราะก่อนคนนั้นแพ้ฝากช่อง นาเดียคิดทีวีด้วยนะคะมาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะตอนนี้ ห้ามเห็นฟันดีกว่า ด้วย เราก็แพ้ไปไหนเรียบร้อยอ่ะ ระหว่างเพื่อนเราเราก็จะแอบถ่ายกันนะ จะขอให้รักกัน จะส่งกับคำว่ารักเธอ จะส่งกับคำว่ารักเธอให้คงไม่มีต่อ ใจ ก็เป็นชีวิตประจำวันของพวกเราพวกเราก็จะพูดกันอย่างนี้แหละ เพื่อนเราเป็นอย่างนี้
แต่เราไปขี้
ใช่ พวกเราก็นั่งรอเพื่อน
ถ้าใครกินข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะคะ
ใครกินข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> กูเกาไหม นี่อยู่ ปิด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 ขอจบไปแค่นี้นะคะจากช่อง
นาเดียคิดนะคะ
ทีวีนะคะขอลาไปแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย